สวัสดีครับ กลับมาพบกับวิพากษ์ลูกหนังจากสามกระแสหลักโดยเชียร์หน้าคอม วันนี้ครับเป็นวันอังคารที่ สิบสาม ตุลาคมกลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นตัวชัวร์ตัวเต็งร้อยกันเหมือนเดิม โดยที่ค่ำคืนวันนี้เราจะไปลุ้น ศึกฟุตบอลโลก นะครับ สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ เป็นการพบกันระหว่างชิลีกับโคลัมเบีย ชิลีและโคลัมเบียถ้าพูดถึงชื่อชั้นในภาคภูมิของพวกเขาเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ามีความก้ำกึ่งสูสีนะ ดีไม่ดีจะเป็นทางชิลีที่ ออกจะมีเหลี่ยมประสบความสำเร็จมากกว่าในช่วงหลังด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามครับ ทั้งสองทีมนี้ ตลอดปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขาไม่มีการอุ่นเครื่องใดๆเลย เนื่องจากติดไวรัสโควิดเหมือนกัน นะครับ ก็เลยไม่มีการแข่งขัน เพราะฉะนั้นถ้านับผลงานอุ่นเครื่องล่าสุดต้องย้อนไปเมื่อปลายปีที่แล้ว นะครับ ซึ่งทำได้ดีด้วยกันคู่แหละนะ ชิลีก็ชนะกินี สามสอง ส่วนโคลัมเบียก็เอาชนะเอกวาดอร์ได้ หนึ่งศูนย์ อย่างไรก็ตามเกมเริ่มต้นนะครับในการคัดเลือกนะฮะ ก็เป็นชิลีนะบุกออกไปแพ้อุรุกวัยมา สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมแรกแพ้ไปเป็นเป็นที่เรียบร้อย ในขณะที่โคลัมเบียเปิดบ้านชนะเวเนซุเอลาไปแบบสวยๆ สามศูนย์ เก็บ สาม คะแนนเต็ม วันนี้นะครับก็จะกลับข้างกันชิลีจะได้กลับมาลงเล่นในบ้าน ส่วนโคลัมเบียจะออกไปเยือนบ้าง สถิติการเจอกันของเกมคู่นี้ดูจะสูสีนะครับ เพราะว่า สี่ครั้งหลังสุด ชิลีชนะหนึ่งครั้งที่เหลือเสมอหมดเลย แต่ก็น่าแปลกนะครับว่าไอ้สี่เกมที่ว่าเนี่ย ถ้าดูแล้วเนี่ยเล่นสนามเป็นกลางทั้งสามนัด แล้วก็ชิลีไปเยือนโคลัมเบียหนึ่งนัด ยังไม่มีเกมไหนเลยในช่วงหลังๆที่เป็นโคลัมเบียบุกไปเยือนชิลี วันนี้แหละครับจะเป็นการบุกเยือน อของโคลัมเบีย ส่วนสภาพทีมโดยรวมถือว่าสมบูรณ์ดีด้วยกันทั้งคู่ครับ ก็ใช้ชุดผู้เล่นดีสุด นะฮะ นั่นคือองค์รวมๆภาพรวมๆครับ อย่างไรก็ตามครับ ข้อมูลหลักของเรายังคงเหมือนเดิมครับ วันนี้ ค่าเฉลี่ยราคาผูจะเป็นอย่างไร ค่าเฉลี่ยแฮนดิแคปจะเป็นอย่างไร รวมไปถึง กระแสการลงทุน วันนี้สามกระแสหลักจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามดูพร้อมๆกันครับ ซึ่งก่อนอื่นครับ เชียร์หน้าคอมขอแจ้งให้ทราบเหมือนเคย และก็ไม่อยากให้พลาด ว่านอกเหนือจากตัวที่ให้ในคลิปนี้แล้วเนี่ย เชียร์หน้าคอมยังมีอีกหนึ่งคู่นะ ที่คัดไว้เพื่อการลงทุนโดยเฉพาะ ท่านใดอยากได้ไปลงทุนไปต่อยอดเอาไปทำกำไร เอาไปยืนคู่ตัวในคลิปนี้ก็ได้ หรือจะเข้าชุดของท่านก็ได้ ขอไปแค่ค่าขนมถูกๆสิบบาทครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่าชัวร์ครับ S U R E ครับ ส่งมาที่ สี่แปดสองแปดห้าห้าศูนย์ ข้อความเดียวจบเลยครับ ไม่มีการผูกมัดอะไรใดๆทั้งสิ้น เป็นบริการที่เรียกใช้รายวันเท่านั้น นอกเหนือจากนี้เราจะมีบริการเสริมทายสกอร์สูงต่ำมาฝากด้วย อันนี้เป็นความชอบในส่วนตัวของเชียร์หน้าคอมนะครับ ก็จะคัดเอาคู่ใดคู่หนึ่ง ที่มั่นใจที่สุดในเรื่องของสกอร์ที่จะนำไปลงทุนเองนี่แหละ ก็เอามาฝากเพื่อนๆด้วยครับ ท่านใดที่อยากลอง หรือว่าชอบอยู่แล้วนะครับ ก็มาตามเชียร์กันได้ครับ ของแค่สิบบาทเช่นเดียวกัน พิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า win ดับเบิลยู ไอ เอ็น ส่งมาที่ สี่แปดสองแปดห้าห้าศูนย์ ข้อความเดียวจบเช่นกันครับ ก็ขอฝากทั้งสองบริการนี้ไว้ด้วยครับ คิดว่าเป็นการสนับสนุนเชียร์หน้าคอมก็แล้วกัน ขอบคุณอย่างยิ่งจริงๆ ส่วนกระแสอัตราพูลเฉลี่ยคู่เฉลี่ยโคลัมเบีย เปิดมาที่บ้าน สองจุดเจ็ด ครับ ช่องเสมอ สาม ครับ ช่องทีมเยือน สองจุดหก ครับ ตัวเลขมีความใกล้ชิดกันมาก ระยะห่างของทั้งสามช่องไม่เกิน ศูนย์จุดสี่ศูนย์ สูสีก้ำกึ่งสุดๆ การเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้ขยับเยอะนะครับ แม้จะขยับแต่ไม่ได้ขยับเยอะ แต่มันชี้ทิศทางได้ในระดับหนึ่งแหละ เพราะว่าช่องเจ้าบ้านจาก สองจุดเจ็ด เพิ่มเป็น สองจุดแปด ช่องเสมอจาก สาม ลดเหลือ สองจุดเก้า ช่องที่เหลือ สองจุดหก ลดเหลือ สองจุดห้า อัตราพูลโดยภาพรวมโดยค่าเฉลี่ยแล้วเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้าน ลดลงในช่องเสมอและลดลงในช่องทีมเยือน นั่นคือภาพรวมของค่าเฉลี่ยอัตราพูล แฮนดิแคปล่ะ แฮนดิแคปเป็นราคาโคลัมเบียต่ออยู่ที่น้ำนะ ก็คือเสมอโคลัมเบีย เบื้องต้นจ่ายโคลัมเบียทีมเยือน หนึ่งจุดแปดสอง จ่ายบอลรองเจ้าบ้านชิลี หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับ ก่อนที่จะมีการขยับเปลี่ยนแปลงราคาเล็กน้อยนะครับ เอ่อ เปลี่ยนแปลงค่าตอบแทนนะครับ เล็กน้อย แต่ก็วิ่งเข้าหาทีมเยือนนะ เพราะจาก หนึ่งจุดแปดสอง ลดเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ในขณะที่บอลรองเจ้าบ้านนะครับจาก หนึ่งจุดเก้าแปด เพิ่มเป็น สองจุดศูนย์สอง ในราคาเสมอโคลัมเบียเหมือนเดิมนะครับ ก็แฮนดิแคปเอียงเข้าหาฝั่งบอลต่อทีมเยือนแหละนะ ซึ่งก็ไปในทิศทางเดียวกับราคาพูลได้นะครับ เพราะพูลก็ลดลงในช่องทีมเยือนเช่นกัน แล้วก็ในเหลี่ยมเสมอนะครับ ก็ถ้าอ่านรวมๆเนี่ย ว่าตามเนื้อผ้าตามพูลแฮนดิแคปเลยก็คือทีมเยือนไม่ชนะก็เสมออ่ะถ้าราคามีแค่นั้นก็ไม่เจ็บตัวอะไรนะครับ ก็แบ่งกันไปคนละแต้ม หรือถ้าจะมีฝั่งหนึ่งพนันชนะก็น่าจะเป็นโคลัมเบียนะ ตามพูลตามแฮนดิแคปนี้ กระแสการทุ่มวันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ฝั่งชิลีครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ฝั่งโคลัมเบีย ก็ถือว่าวันนี้เสียงเอียงๆมาทางฝั่งโคลัมเบียนะครับ แม้จะเป็นบอลนอกบ้านก็ตาม บางท่านบอกเฮ้ยชิลีเก่งในบ้าน ใช่ครับ ยอมรับครับว่าชิลีเก่งในบ้าน แต่โคลัมเบียผลงานนอกบ้านช่วงหลังก็ดีเหมือนกัน เพราะนั้นพอปัดพอเหวี่ยงครับ วัดกันที่ เนื้องานล้วนๆแหละเกมนี้นะครับ อย่างไรก็ตามข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลอัตราพูแฮนดิแคปกระแสกองทุน วางใส่ต่อโคลัมเบียครับ ในราคา ที่มีแค่น้ำนี่แหละนะเสมอโคลัมเบียเนี่ยวางใส่ต่อโคลัมเบียแต่ถ้าท่านใด นะครับไปเจอ เจอราคาไหลต่อเป็นโคลัมเบียต่อประมาณลูกห้า ถ้าถาม เชียร์หน้าคอมเชียร์หน้าคอมยังให้ต่อครับ เพราะมีโอกาสกินเต็มนะแลกกับการเสียหูในเหลี่ยมเสมอก็เอาครับลงทุนแบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่คุ้มนะ พร้อมพ่วงด้วยสกอร์ต่ำกว่า สองจุดสองห้า ไว้ด้วยครับ นะ สุดท้ายครับทุกท่านที่มารับชมและฟังคลิปนี้ครับ ก็ขอฝากช่องเชียร์หน้าคอมไว้ด้วย นะฝากรบกวนให้ท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดทุกการวิเคราะห์วิจารณ์ของเรา อย่างไรก็ตามครับสุดท้ายครับก็ขออวยพรอวยชัยให้ท่านครับโชคดีครับมีเงินใช้ครับร่ำรวยกันทุกๆคนเรามาเจอเจอกับเชียร์หน้าคอมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ